เกาะดีๆ เออ เบยความสามารถพิเศษเฉพาะตัวค่ะ ห้ามลอกเลียนแบบ สุดยอด สุดยอดเลย
ไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel นะคะ วันนี้เราเก็บได้ช้าง ไม่รู้ว่าช้างใครนะคะนี่ มาอยู่ที่ข้างบ้านนะคะ มาเล็มหญ้าอยู่นี่ บ้าเอ้ย กินออกหลายๆเด้อ ผู้บ่าวลำใหญ่นะคะ ผู้บ่าวลำใหญ่ กินเอาหลายๆ มันสิได้แป้นๆหมองนี้ พอเสียมสิบ่ต้องได้ถากเมื่อย โอ้โห เขามาถ่ายทำสารคดีนะคะ ที่บ้านพี่อรไทยนะคะ อ่า มีพี่ล่ำใหญ่แล้วก็แม่อีหยังน้อนี่ อันแม่สมกับบรูซื้อเพิ่นนะคะ เพิ่นอยู่คุมเดียวกันล่ะค่ะ ทั้งเทิงพุ่นล่ะค่ะ ว้าอยู่ดีคักค่ะ ปล่อยไว้เลย เจ้าของบ่ต้องได้คุมยากเลยค่ะ นิ่งมากนะคะ กินตั้งนานแล้วนะคะนี่ อยู่ตรงนี้นะคะ ไม่เดินไปไหนเลย เพราะว่าหญ้าตรงนี้สวยนะคะ เป็นหญ้าตุ๊กแกนะคะ กินดีคักเลย เก็บได้สั่ง เก็บได้สั่งพี่น้องเอ้ย เออ ผู้บ่าว ผู้บ่าว มาเลาะผู้สาว เพิ่นมาล่อทายทำสารคดีค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็กินหญ้าต่อไปสิครับ รออะไร เว้าแล้วก็ไป เพิ่นว่า <laughs> คำคำนี้ฮิตติดปากแล้วค่ะ <laughs> เออ เป็นตาแสบนี่ หญ้ากับฝนตกใส่น้ำค่ะ บัดนี้มันกำลังเกิดงามน้ำ ยืนกินแบบไม่ต้องผูกนะคะ ไม่ต้องเฝ้าด้วย ปล่อยไว้เลยนะคะ กินหญ้าตามธรรมชาตินะคะ ผู้บ่าวรำใหญ่สูง ไม่ได้เจอนานแล้วนะคะนี่ สูงมากเลย ใหญ่นะ ใหญ่มาก บ่ได้ปล่อยสาวปีมาให้กินหญ้านำเว้ย คือสิอยู่นำกันดีนี่ พี่ปีสิหูอยู่ซ้ำบ่พี่ปี บ่แม่นสิย่างเฮินซะติ ผู้บ่าวเขาหนิ่งเฉยเลยนะคะ ยืนกินหญ้าแบบสบายใจเฉิบๆเลย เพิ่น เพิ่นฮ้อนติเนาะเนี่ย เพิ่นถอยหลังเข้าห่ม <laughs> ร้อนนะคะ ร้อนถอยหลังเข้าร่มแล้ว นี่ มีผู้สาวด้วย มารอถ่ายทำมีสามเชือกนะคะ ตอนนี้น้องอรไทยนะคะ กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ หญ้าสั้นๆเพิ่นก็เล่มดีดีเลยค่ะพุ่นน่ะ ดึงเหล่าพวดพวด อีพ่อเสมบ่อยู่นะ บ่ได้เอาพี่ปีมากินหญ้ากับผู้บ่าวลำใหญ่นี่ อีพ่อเสมไปตัดหญ้าอยู่หลังบ้านนะคะ ตัดหญ้าอยู่หลังบ้านอยู่น้ำเจ เจถังพุ่น พี่ลำใหญ่ควานแจ็คนะคะ นี่นะคะที่เอ่อแม่วาสนาว่าหูจักผู้บ่าวลำใหญ่บ่ว่าซั่นนี่ล่ะค่ะผู้บ่าวลำใหญ่แต่ก่อนไม่รู้นะคะ <laughs> เพิ่งรู้จักมาบายเขาห่มแล้วฮ้อนแล้วร้อนร้อนนะคะเข้าร่มแล้วนะคะสิลักกลับบ้านติฮะไปแล้วนู่นไปแล้วไปหาเล่มกินหญ้าก่อนครับว่าซั่นกว่าสิได้ถึงคิวผมเข้าฉากครับผมไปกินหญ้ารอครับคำหญ้าจั่งใดจึงใหญ่แท้เออนั่นเล่าเอาอือหือหญ้าท่วมใดท่วมหนึ่งเลยค่ะฝนตกดุโพดหญ้าก็เลยปงเร็วนะคะวันนี้เราได้หนุ่มหล่อมาอยู่ข้างบ้านด้วยเก็บได้สร้างเก็บได้สร้าง <laughs> เอ้ยนิ่งอีหลีพี่ปีเอ้ยใหญ่ขึ้นให้นิ่งคือเพิ่นจั่งซี้แหน่เด้ออีหล่าปานหุ่นยนต์ค่ะปล่อยไว้จั่งใดก็อยู่จั่งซั้นโอ้นิ่งมากเชื่องมากนะมาดูคุณยายคุณยายเล่มเล่มหญ้ากินหญ้าสั้นๆเพิ่นก็ดึงเหล้าพวดพวดอยู่นี่ช้างอ่าเพิ่นเคยเอ่อแสดงนะคะเพิ่นเคยไปนะคะช้างเพิ่นเลยนิ่งเห็นบ่เพิ่นเคยถ่ายทำหนังช้างเพิ่นก็เลยนิ่งดีค่ะเออแซ่บหลายแต่ปล่อยพี่ปีนี่พี่ปีบ่ยืนเล่มปานนี้เด้พี่ปีย่างแล้วพี่ปีน่ะเดินเลาะแล้วพี่ปีอะไม่อยู่นิ่งขนาดนี้นะคะสาวปีเราอันนี้นิ่งมาก คือสิแซ่บค่ะพูดอะเออคำหญ้าแม่ มันเป็นหญ้าหญ้าตุ๊กแกนะคะ เหล่าแต่ละเทือได้เต็มคำ ยำเจือเจือไปแล้ว ยืนรับตามมุยมุยพื้หูพึบพึบ เบ้อ ขอบคุณนะคะผู้บ่าวล่ำใหญ่ ที่มาถอนหญ้าให้แม่ ข้างบ้าน <laughs> โอ้แต่เป็นว่าผูกไว้อยู่นี่เบิดมือก็คือสิแปนดีอยู่ดอกค่ะบางคนยืนเล่มดินดีแม่ ยืนนิ่งมากกินอยู่แต่ที่เดิมนะ เหมือนเหมือนถูกสะกดมนต์ได้เลยอะ ไม่กระดุกกระดิกเลยอะ กินหนีอิ่มแล้วมื้อแลงกลับไป ไปนอนเลยเลยอีหล่าโอ้ยบักหล่า บ่ผิด กับ กว่าสิฮอดคิวถ่ายทำติพี่ลำใหญ่ว่าผมอิ่มพอดีล่ะครับ <laughs> หากินเองแบบบ่ต้องได้ ตัดให้เลยนะคะนี่แบบธรรมชาตินะคะ โอ้ โกงก้านกล้วย ตรงนั้นมันมีหญ้าคาด้วยนะคะมันเป็นหญ้าคา แล้วก็ หญ้าตุ๊กแกนะคะ กะหญ้าอิหยังคนอื่นหญ้าหยังหญ้าขนไปยาวๆไหมคะ นะกินดี เพราะว่าตรงนั้นมันเป็นขอนไม้นะคะนี่ เป็นขอนไม้หญ้ามันก็เลยเกิดชุกอยู่ตรงนั้นนะคะ พอเสียนเพิ่นก็เอาเครื่องตัดบ่ได้เนาะมองหันมันต้องเอาบักจอบ ไปถากเอาค่ะ เพราะว่าเครื่องเข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูสาวปีกับแม่ต่ายกันนะคะมีผู้บ่าวมาอยู่ข้างบ้านจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ ว่าไงสาวปีแม่ต่ายโอ้ยเพิ่นถอยหลังเข้าโฮมคือกันได้พี่ปีก็ได้ ผู้บ่าวมาอยู่ข้างบ้านมากินหญ้าข้างบ้านโอ้ยนิ่งมากค่ะ นิ่งมากเลย มีผู้บ่าวมาอยู่ข้างๆ ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ พอเสมเพิ่นตัดต้นกล้วยให้กินค่ะ ตัดต้นกล้วยออกให้ เพราะว่าต้นกล้วยข้างบ้านนี่ มันเยอะนะคะ มันต้นมันสูง แต่มันไม่เป็นลูกนะคะ กล้วย ตัดออกแล้วแปลนจ้างป้างพี่น้องเบิ่งเด้อนี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัดออกแล้วนะคะ เอา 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 เอาใบตายออกพร้อมค่ะ สางล้างเลยบัดนี้ ยืนจอบหลาบเสพเรียบเลยต้นกล้วย มีแต่ต้นสูงๆนะคะ อันผู้ปลูกก็คือบ่สูงปานใดเด้ กล้วยคือมาสูงแห้งแท้เด้ สันดอกว่า แต่ว่าปลูกกล้วยเขี้ยบ่ค่อยดกค่ะ เครือหนึ่งก็จะมีอยู่ประมาณสองสามหวี <laughs> มีอยู่แค่สองสามหวีนะคะ เครือหนึ่งเครือหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเครือกล้วยพ่อใหญ่เสม เบิ่ง เราปลูกกล้วยบ่ดกดอกค่ะ เครือหนึ่งได้อยู่ซ้ำนี่ล่ะค่ะนี่ บ่ได้หลายหวีซ้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่หวี <laughs> เอ้ย คนหน่อยเนาะ ปลูกได้ซ้ำนี่ล่ะ ต้นกล้วยก็สูงสูงค่ะ ดินมันดีค่ะ มองนี้มันเป็นดินโพนนะคะ มันปลูกอะไรมันก็สวยนะคะ สวยงามมาก ต้นมะยมก็สูง นะ ต้นบักม่วงก็สูงแล้วนี่ เบิ่งแน่ เบิ่งธรรมชาติข้างบ้านแม่สมเด้อค่ะ สวนดงกล้วย ดงกล้วย ดงกล้วยสาวปีแม่ตายค่ะ ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวบื้อหยิบตะขอขึ้นใส่หูเจ้าของเองเสย ผู้บ่าวลำใหญ่ ปะโต เก่งแต่ว่า ป๊าด เขาคือฝึกสอนได้ดีแท้ ฮะ ปลดลงอีกแล้ว เออ เออ เอาไหม เอาไหมอีกเทื่อว่าสัน บ่ทัน แม่แม่บ่ทันเห็นชัดว่าสัน เอา เอา เอาไหม เอาไหม เกาะดีๆ เออ เบย ความสามารถพิเศษเฉพาะตัวค่ะ ห้ามลอกเลียนแบบ สุดยอด สุดยอดเลย งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่ บ๊ายบายจ้า